I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอกันครับคนแฮปปี้นะครับกับทีมลิเวอร์พูล 2.0 ที่ใช้เวลาปรับตัวได้ไม่นาน และทำให้ทีมแข็งแกร่งได้ในทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะครับ เจอกันครับครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่ณตอนนี้กำลังแฮปปี้และมีความสุขมากๆกับการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางมากมายหลายคน หลังจากที่กองกลางชุดเก่าลาทีมไปเกือบยกชุด แต่ลิเวอร์พูลก็ซื้อกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมแบบยกชุดด้วยเช่นเดียวกัน จนทำให้ก่อนหน้านี้มีหลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลครับอาจจะต้องใช้เวลาปรับจูนผู้เล่นใหม่อย่างน้อย 1 ฤดูกาลเลยทีเดียว กว่าที่ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทีมมาแบบพร้อมๆกันนั้นนะครับจะสามารถปรับจูนเข้าหากันกับบรรยากาศภายในทีมใหม่ และสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลได้ แต่ที่นั้นครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ผิดอย่างมหาศาลนะครับที่นักเตะใหม่เหล่านี้กลับสามารถปรับตัวเข้ากับต้นสังกัดใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ โดยเช่นกันนะครับนั้นให้ชื่อการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้ก็คือลิเวอร์พูลเวอร์ชั่น 2.0 หลังจากที่คว้าตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมได้หลายคน ก็ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ โดมินิกสบอสไลวัตารุเอนโด และไรอันสกาเฟนแบก และลิเวอร์พูลก็ใช้งบประมาณในดีลการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นไปเพียงแค่ 150 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในราคาที่ไม่แพงอะไรเลยนะครับ โดยหลังจากจบเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มตูลูสไปได้ 5-1 ในเกมยูโรปาลีกทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์แบบอารมณ์ดีนะครับว่า ตัวเขานั้นพอใจกับผลงานของลูกทีมและผลลัพธ์ในเกมนัดนี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการเก็บชัยชนะได้ในบ้านของตัวเอง นั่นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะมันจะส่งผลโดยตรงกับขวัญและกำลังใจของทีม ผมยืนยันนะครับว่าผมพอใจกับผลงานของลูกทีมของผมในเกมนี้เป็นอย่างมาก ผมไม่คิดมากเรื่องที่ทีมของเราเสียประตูแบบไม่น่าจะเสีย และไม่เครียดกับจังหวะยิงจ่อๆของดาร์วิน นูเญซแต่ไม่เป็นประตู แต่ตรงกันข้ามต่างหากนะครับผมกลับชื่นชมนักเตะทุกคนภายในทีมที่ช่วยกันเล่นเกมของตัวเองได้เป็นอย่างดี จนทีมสามารถเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้อย่างท่วมท้นนะครับ ผมยอมรับว่าผมตกหลุมรักนักเตะในทีมชุดนี้แบบเต็มๆ พวกเขาเล่นประสานงานกันได้ดีจริงๆ มันไม่มีรอยต่อระหว่างนักเตะใหม่กับนักเตะเก่า พวกเขาทุกคนเป็นมืออาชีพ นักเตะทุกคนก็ปรับตัวเข้าหากับสไตล์การเล่นของทีมได้อย่างรวดเร็ว และตอนนี้ผมก็ไม่กังวลอีกแล้วว่าจะส่งใครลงเล่นในตำแหน่งกองกลาง เพราะทุกคนต่างก็สามารถทดแทนกันได้ ดังนั้น การซื้อตัวผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นผมมองว่าเป็นการซื้อที่ประสบความสำเร็จและทีมของเราก็ได้นักเตะชั้นยอดเข้าสู่ทีมตามที่ผมต้องการและมันก็เป็นลิเวอร์พูล 2.0 อย่างแท้จริง ตอนนี้ผมมีทีมที่แข็งแกร่งและลิเวอร์พูลของเรานั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวใครอีกต่อไปแล้วผมเชื่อมั่นว่าทีมลิเวอร์พูลของเราณตอนนี้สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทุกทีมและผมเชื่อว่าในโอกาสนี้ทีมของเรามีโอกาสที่ดีที่จะคว้าแชมป์เข้าสู่สโมสรไม่รายการใดก็รายการหนึ่งผมมั่นใจแบบนั้นเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจที่จริงจังโรบิน เลอนอร์มองส์กองหลังของเรอัลโซซิดัดโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังแสดงความสนใจในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อัปเดตรายงานข่าวการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังคนใหม่ของลิเวอร์พูลหลังที่จากก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นนะครับกำลังให้ความสนใจในตัวของโรบิน เลอนอร์มองนะครับกองหลังของเรอัลโซซิดัดและทีมชาติสเปนเป็นอย่างมากหลังจากที่ในฤดูกาลนี้เลอนอร์มองนะครับกำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องกับสโมสรเรอัลโซซิดัดจนทำให้ในตอนนี้มีทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมในพรีเมียร์ลีกต่างก็กำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้โดยเฉพาะลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากว่าอยากที่จะได้ตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมด้วยกันทั้งคู่ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ครับ โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต่างก็มีความต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยทางลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นต้องการให้กองหลังรายใหม่ รายนี้เข้ามาแทนที่ของเวอร์กิล ฟานไดค์และโจเอลมาติปที่มีอายุมากแล้วและใกล้ที่จะหมดสัญญาในขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็หมายมั่นปั้นมือว่าพวกเขานั้นชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือการหานักเตะใหม่เข้าสู่ทีมและบีบให้แฮร์รี่ แม็กไกวร์ต้องย้ายออกจากทีมไปแม้ว่าตอนนี้อดีตกัปตันทีมปีศาจแดงจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งก็ตามนะครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของ liverpool.com นะฮะก็ได้ออกมายืนยันข่าวการเชื่อมโยงล่าสุดที่บอกว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของโรบินเลอนอร์มอง อยู่ณเวลานี้นั้นนะฮะอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วหลังจากที่ณตอนนี้มีข่าวหลุดลอดออกมานะครับจากสายข่าววงในที่ระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะคว้าตัวโรบินเลอนองมองกองหลังดีกรีทีมชาติสเปนรายนี้เข้าสู่ทีมไม่ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย และมันก็ไม่ใช่ข่าวลือตามที่มีออกมาเมื่อ 2-3 วันก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับและหนุ่มว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังยกให้กองหลังรายนี้ก็คือตัวเลือกอันดับที่ 1 ในการย้ายทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงนั้นครับลิเวอร์พูลก็อาจจะมีคำถามนิดหน่อยนะครับว่าเดี๋ยวนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ นั่นก็เพราะว่าตอนนี้โรบินเลอน็องมองมันนะครับกำลังมีอายุ 27 ปีแล้วในเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับซึ่งถือได้ว่าไม่ตรงตามสเปคที่นักเตะลิเวอร์พูลได้ตั้งเอาไว้เพราะมีอายุมากแล้วรวมไปถึงนักเตะรายนี้มีค่าสัญญาของเขาอยู่ที่ 50 ล้านยูโรหรือราว 43.6 ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะเป็นค่าตัวที่แพงพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับนักเตะที่มีอายุเยอะแล้วนะครับและไม่เหมาะสมกับการย้ายทีมเท่าไหร่นักแต่เมื่อเรามองไปถึงประสบการณ์ในสนามของเขาแบบเหลือล้นแล้ว สถิติของเลอบินเลอน็องมองส์ที่ลงสนามให้กับทางด้านของเรอัลโซซิดัดไปมากกว่า 190 นัดนั้นซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ลิเวอร์พูลมองข้ามเรื่องอายุไปได้เมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถของนักเตะนะครับและที่สำคัญก็คือณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็กำลังให้ความสนใจในดีลนี้เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการลังเลหรือเซ็นสัญญาที่ล่าช้านั้นก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลพลาดดีลนักเตะรายนี้ไปให้กับทีมเพื่อนรักก็มีความเป็นไปได้นะครับ ผู้บริหารระดับสูงของซาอุดิโปรลีกยืนยันว่าปีหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายทีมอย่างแน่นอนและจะแถมเพิ่มเควินเดอบรอยน์เข้ามาในลีกนี้ด้วยอีกคน หลังจากที่กระแสข่าวการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นนะครับได้เงียบหายไปนานกว่า 2 เดือนนั่นก็เพราะว่าตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนั้นได้ปิดทำการไปนานแล้วและโมซาลาห์นั้นนะครับก็ไม่ได้ย้ายทีมแต่อย่างใดแต่ที่นั้นก็ดูเหมือนว่าทางด้านของลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นยังคงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นักสำหรับดีลนี้นะฮะหลังจากที่ตามรายงานล่าสุดที่ออกมานั้นก็ระบุว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียนั้นก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับที่จะกลับมาไล่ล่าตัวนักเตะชื่อดังของพรีเมียร์ลีกไปร่วมทีมอีกครั้งเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งถัดไปเปิดทำการนะครับและเป้าหมายที่ทีมในลีกดังกล่าวนี้ต้องการที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมให้ได้นั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลและเควินเดอบรอยน์เพลย์เมเกอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยรายงานนี้มาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับได้ออกมาตีข่าวใหญ่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับว่าณตอนนี้ทางด้านของฮาเฟลอัลเมเดลผู้บริหารระดับสูงของซาอุดิอาระเบียโปลีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดอีกครั้งโดยยังยืนยันความชัดเจนว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นเป้าหมายการเสริมทัพเบอร์ต้นๆของลีกแห่งนี้และทีมที่สนใจนั้นก็ยังคงเป็นสโมสรอัลอิติฮัดอยู่เหมือนเดิมซึ่งแน่นอนว่าทีมดังกล่าวนี้จะกลับมาไล่ล่าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกครั้งในปีหน้าโดยคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้เลยนะฮะ เพราะพวกเขานั้นไม่ต้องการให้ดีลนี้ไปจนถึงช่วงซัมเมอร์หรือช่วงกลางปีหน้าแต่อย่างใดโดยคาดการณ์ว่าจะมีการยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาอีกครั้งและครั้งนี้พวกเขาก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถปิดดีลของตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับ โดยด้านฮาเฟลส์อัลเมเดลนะครับกล่าวต่อไปว่านอกจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตกเป็นเป้าหมายตัวเลือกอันดับที่ 1 แล้วนั้น ยังมีเป้าหมายใหม่อย่างเควิน เดบรอยจากแมนซิตี้เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญนะครับที่ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียอยากจะได้ตัวมาค้าแข้งในลีกแห่งนี้โดยทางในลีกนั้นมั่นใจว่าการที่พวกเขานั้นสามารถคว้าตัวได้ทั้งคริสเตียโนโรนัลโดเนย์ม่าร์และคาริมเบนเซม่ามาร่วมทีมได้แล้วนั้นทำให้ไม่มีนักเตะคนไหนในโลกอีกแล้วที่พวกเขาจะคว้าตัวไปร่วมลีกไม่ได้ดังนั้นถ้าหากในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้พวกเราสามารถคว้าตัวได้ทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเควิน เดบรอยน์มาค้าแข้งที่ลีกซาอุดิอาระเบียได้แล้วก็จะถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ใหญ่ของลีกแห่งนี้อย่างแท้จริง โดยคาดการณ์ว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะถูกสโมสรอัลอิตติฮัดกลับมาเล่นตัวอีกครั้งนะครับและอาจจะเป็นครั้งที่ทีมของพวกเขานั้นจะทุ่มค่าตัวระดับที่เป็นสถิติโลกให้กับดีลนี้อีกครั้งและรวมไปถึงการมอบค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับโมซาลาห์ที่เท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดและคาริมเบนเซม่าที่ได้รับกันอยู่ที่สัปดาห์ละ1ล้านปอนด์นั่นน่าจะเกิดขึ้นได้ไม่ยากนะครับดังนั้นในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อาจจะเป็นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลต้องกุมขมับกับการตามตื้อขอซื้อตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทีมในลีกซาอุดิอาระเบียแห่งนี้นะหาโอ้โห ชนะแต่มีคอนเทนต์ชมคลิปดาร์วิน นูเญซยิงโล่งๆนะครับแต่ไม่เข้าแถมลิเวอร์พูลยำใหญ่ใส่ตูลูส ชนะแต่มีคอนเทนต์สำหรับดาร์วิน นูเญซนะครับดาวยิงลิเวอร์พูลที่ซัดโล่งๆไม่เข้าในเกมที่ถล่มตูลูสขาดลอยในศึกยูโรปาลีก วันที่ 27 ตุลาคมนะครับควันหลงหลังจากจบศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะตูลูสไปได้5-1 ตอนนี้เกมดังกล่าวมีช็อตในครึ่งหลังที่ดาร์วิน นูเญซกองหน้าของลิเวอร์พูลหลุดเดี่ยวไปแตะหลบผู้รักษาประตูได้แล้วนะครับเหลือแต่ประตูโล่งๆแต่เขากลับยิงชนเสาอย่างสุดน่าเหลือเชื่อโชคดีสุดท้ายไรอัน สกราเฟนแบร์กตามซ้ำจังหวะนี้เข้าไปได้สำเร็จเป็นประตูให้ลิเวอร์พูลหนีห่างไปเป็น4-1นะครับโอ้โห ถ้าใครดูการถ่ายทอดสดเห็นจะชัดเจนนะครับว่ามาอย่างหล่อนะครับแต่จบอย่างเสียวนะครับชนเสาซะอย่างนั้นนะครับ ซาลาแซงอองลีนะครับยิงประตูฟุตบอลยุโรปมากที่สุด โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำสถิติอีกแล้วนะครับกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลแซงหน้าเทลลี่องลีตำนานของปิญญาอาร์เซนอลที่เป็นนักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่ทำประตูในศึกฟุตบอลยุโรปได้มากที่สุดนะครับ หงส์แดงเปิดบ้านถล่มตูลูสนะครับ 5-1 ในเกมยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยสตาร์ทีมชาติอียิปต์ถูกส่งลงสนามช่วง 20 นาทีสุดท้ายและเป็นคนซัดประตูที่ 5 ให้กับทีมในนาทีที่ 90+3 จากประตูที่ทำได้ทำให้ซาลาห์ทำประตูในฟุตบอลยุโรปให้กับลิเวอร์พูลเป็นลูกที่ 43 แซงหน้าอองรีที่ทำเอาไว้ 42 ประตูให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลกลายเป็นนักเตะจากสโมสรของอังกฤษที่ทำประตูในฟุตบอลยุโรปมากที่สุด 13 ประตูของซาลาห์เกิดขึ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 41 ลูกและอีก 2 ลูกเกิดขึ้นในเวทียูโรปาลีกฤดูกาลนี้ส่วนทางอองรีทำไปได้ 35 ประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอีก 7 ประตูในยูฟ่าคัพถือเป็นอีกหนึ่งสถิติที่ซาลาห์ทำได้ต่อจากสถิติประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สูงสุดให้กับสโมสรจากอังกฤษโดยผู้เล่นชาวแอฟริกันทำประตูสูงสุดให้กับสโมสรในเกมระดับทวีปและเป็นนักเตะที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลทั้งพรีเมียร์ลีกและบอลยุโรปนะครับสถิติยอดเยี่ยม เจลีกโพสต์ยินดีกับประตูแรกของเอนโดนะครับกับลิเวอร์พูล เจลีกนะครับลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับวัตรุเอนโดกองกลางในวัย 30 ปีที่ยิงประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จนะครับหลังย้ายมาค้าแข้งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เอนโดลงเล่น ในทุกรายการกับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับณตอนนี้ 9 นัดยิงได้ 1 ประตูและ 1 แอสซิสต์โดยประตูที่ทำได้นั้นก็เพิ่งเกิดขึ้นในการเล่นกับตูลูสในค่ำคืนที่ผ่านมาโดย หงแดงเป็นฝ่ายชนะไป 5-1 นะครับขณะเดียวกันสถิติของเอนโดในเกมพบกับตูลูสก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับอีกด้วยนะครับโดยเอนโดชนะการแย่งบอลคู่แข่ง 11 จาก 15 ครั้งนะครับซึ่งเป็นการชนะ ดวลลูกกลางอากาศ 3 จาก 4 ครั้งซึ่งมากที่สุดในสนามนอกจากนี้ยังสกัดบอลอีก 6 ครั้งแย่งบอลกลับขึ้นมา 4 ครั้งตัดบอล 3 ครั้งสร้างโอกาส 2 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ 96% นะครับ สำเร็จ 67 จาก 70 นะฮะและทำ 1 ประตูอีกด้วย สำหรับเอนโดนะครับอดีตลูกหม้อของทีมโซนันเบลมาเร่นะครับก่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2010 และช่วยให้ทีมได้แชมป์เจลีก 2 ในปี 2014 และเลื่อนชั้นสู่เจลีก 1 ได้สำเร็จกระทั่งปี 2006 ย้ายมาร่วมทีมอุวะเรดไดมอนด์และแจ้งเกิดเต็มตัวพร้อมกับช่วยปีศาจแดงแห่งเอเชียได้แชมป์เจลีกคัพ 1 สมัยปี 2016 และแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีก 2017 นะครับจากนั้นเอนโดก็ได้ออกผจญไปค้าแข้งในยุโรปทีมแรกในปี 2018 กับแซงทุยดองทีมดังในศึกจูเบลโปลีกนะครับในประเทศเบลเยียมลีกสูงสุดกระทั่งถูกสตุตการ์นะครับสโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจัดการคว้าตัวมาร่วมทัพได้ในปี 2020 ก่อนย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลลุยศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ตามลำดับนะฮะโอ้ยอดเยี่ยมจริงๆ แชมเบอร์พูดไม่ออกนะครับได้ลงเป็นตัวจริงให้กับหงแดงชูเทนเป็นแรงบันดาลใจ ลุคแชมเบอร์นะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งยอมรับว่าเขาดีใจจนพูดไม่ออกเลยทีเดียวที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับลิเวอร์พูลในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่ถล่มตูลูสไป 5-1 พร้อมชูเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นคือแข้งรุ่นพี่ที่เป็นแรงบันดาลใจอันยอดเยี่ยมในฐานะเด็กจากอะคาเดมี่เหมือนกัน แบ็กซ้ายในวัย 19 ปีนะครับถูกเลือกเป็นส่วนหนึ่งในแนวรับของหงแดงที่แอนฟิลด์ตั้งแต่นาทีแรกโดยลงเล่นไปราวๆชั่วโมงเศษก่อนถูกเปลี่ยนตัวให้พัก มันน่าเหลือเชื่อมากผมฝันถึงช่วงเวลานี้มาตั้งแต่ผมอายุ 6 ขวบยิ่งไปกว่านั้นการเก็บชัยชนะได้นั้นมันน่าเหลือเชื่อมากผมพูดไม่ออกจริงๆแชมเบอร์ที่ลงเล่นกับหงแดงเป็นนัดที่ 2 และเป็นตัวจริงเกมแรกเก่า ผมรู้ว่าผมจะได้ลงเล่นเกมนี้ตอนเราต้องเล่นทีมในระหว่างการซ้อมซึ่งผมก็รู้เรื่องนี้เมื่อวานและมีเวลานิดหน่อยกับครอบครัวของผมในค่ำคืนที่ผ่านมาและหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นจริงมากขึ้นอีกนิดตอนเช้าที่ผมตื่นขึ้นมาผมรักทุกๆคนผมรักทุกๆนาทีของมันแชมเบอร์ยังได้กล่าวไปถึงเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีและให้คำแนะนำกับเขาดีมากๆสำหรับการลงเล่นอีกด้วยเทนต์เป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมนะครับผมผ่านขึ้นมาจากอะคาเดมี่การที่ดูเทนต์ทำมันได้ทำให้เด็กๆของเราเจริญตามรอยด้วยความพยายามทุ่มเทและสร้างมันให้กลายเป็นจริงผมคงไม่อาจจะดูใครเป็นตัวอย่างได้ดีกว่านี้มันน่าอัศจรรย์มาก ไม่สนพลาดง่ายเจอร์เก้นคล็อปป์ปลื้มแนวทางการเล่นของนูนเยสเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลชื่นชมฟอร์มการเล่นที่มีส่วนร่วมกับเกมรับของดาร์วินนูนเยสในเกมที่ถล่มตูลูส 5-1 พร้อมบอกนะครับว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องที่ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยยิงชนเสาในจังหวะที่น่าเป็นประตูเลย เกมนี้นูนเยสที่ลงเป็นตัวจริงทำได้1ลูกและน่าจะเป็น2ลูกนะครับจากจังหวะลากหลบผู้รักษาประตูไปแล้วแต่ดันยิงไปชนเสาดีที่จังหวะนั้นไรอันสกาเฟนแบร์กมาเก็บตกแล้วซัดเป็นประตูที่4ในเกมนี้ได้เขาเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวหลังจบเกมพูดตามตรงในเวลานี้ผมไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยที่เขายิงชนเสาในจังหวะนั้นเพราะว่าทุกอย่างก่อนหน้านั้นมันดูน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งชัดเจนอย่างที่สุดนะครับวิธีการที่เขาดึงกองหลังออกไปวิธีการที่เขาผ่านผู้รักษาประตูมันเป็นจังหวะที่สูงแบบเขาเล่นได้ดีจริงๆประตูที่เขาทำได้จังหวะที่เขามีส่วนร่วมการถอยลงไปในแดนกลางการอยู่กับบอลอะไรทุกอย่างเหล่านี้มันมีสัญญาณที่ดีหลายอย่างและเขาก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีและแน่นอนว่าสำหรับเรามันชัดเจนว่านี่สำคัญมากฟอร์มการเล่นของเขาน่าพอใจมากใช่มันน่าขำนิดหน่อยที่บอลไม่เข้าและหลังจากนั้นไรอันสกาเฟนแบกยิงเข้าไปนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆผมเคยพูดก่อนเกมเขาเป็นเด็กดีหรือคนที่มีความสุขในช่วงเวลานี้และคุณจะเห็นเรื่องนี้ได้ในทุกๆวันและตอนนี้เราต้องทำให้แน่ใจว่ามันยังคงเป็นอย่างนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 27 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ